สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วเนาะค่ะ รอบค่ำบัดนี้
สวัสดีค่ะ
รอบแลงเด้อบัดนี้สิล้างกอยน้ำที่สามเนาะพี่น้อง นี่กอยที่แช่ไว้เบิดมื้อเนาะค่ะ น้ำใสแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 25 กันยายน 2566 คือเก่าเนาะค่ะ มื้อเช้าลงคลิปล้างรอบเช้าไปแล้ว มีผู้ใดเบิ่งแล้วไปน้อ บัดนี้สิมาต่อเบิ่งอันรอบแลงเด้อบัดนี้ค่ะ คันบ่ทันได้เบิ่งก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้เด้อพี่น้อง ตั้งแต่มื้อแรกๆ เลยเนาะ ช่วงแรกๆ น้ำมันก็สิขุ่นๆ เด้อ พอมามื้อนี้ก็เริ่มใสขึ้นแล้วเนาะค่ะ นี่ การล้างก็ซาวล้างแบบนี้คือเก่าล่ะพี่น้อง มันแบบปล่อยบ่ได้เด้ค่ะ คันล้างก็คือต้องล้างทุกมื้อเลย ล้างติดต่อกันทุกมื้อเลย จนกว่ามันสิจืด รอบนี้เป็นเทื่อที่สามเนาะค่ะ ถ้าล้างอีกสามเทื่อก็สามารถกินได้แล้วค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวมึงดู
นี่ยายรำเอาขึ้นมาแล้วพุ่น นี่ล่ะ คือเก่าพี่น้อง ล้างน้ำเปล่าธรรมดาเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็สิตักเปลี่ยนน้ำ แต่ละเทื่อก็เทื่อละสองสามกะละมังพุ้นล่ะ ต้องคนดูคนหมั่นอีหลีเด้พี่น้อง เฮ็ดกอยนี่ เอามาแล้วต้องล้างต่อเนื่องกันเลย เช้าแลงเช้าแลงเนาะค่ะ หลังจากที่หมักแล้ว แผ่นงาม กลิ่นหอมแล้วเด้อค่ะ มีกลิ่นแบบหอมออกมาแล้ว ใกล้สิกินได้แล้ว สีเหลือง
ล้างอีกสามเทื่อ เฮาก็พาพี่น้องไปนึ่งกินกันล่ะ
สามเทื่อก็ มื้อนี้วันที่ 25 เนาะ 26 เช้าแลง 27 ตอนเช้า แล้ว 27 ตอนเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงแลงสามารถนึ่งกินได้พี่น้อง นี่ ล้างไปเรื่อยๆ มาเด้อ มาเด้อ มาล้างกอยซอยยายรำเด้อ ผู้ใดบ่มาล้างบ่ให้กินนำเด้อพี่น้อง นี่ งามเนาะ เปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่น้ำหลายคือเก่า ยายรำมันใส่กะละมังรุ่นใหญ่เด้อพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าล้างได้จุใจ นี่กอยประมาณเกือบ 30 กิโลเนาะค่ะ เป็นกะละมังใบใหญ่จั่งซี้ ซาวเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง แผ่นงามเนาะ ห่าลางคนเพิ่นว่าเคยซื้อกอยกินแล้ว แบบว่ากินแล้วเมา อาการเมากอยมันก็สิแบบอ้วก บางคนก็ท้องเสียจั่งซี้เนาะพี่น้อง เมาเนาะค่ะ วิงเวียนศีรษะ คันผู้ใดกินหลายก็อาการหนักนิดนึง คือกอยมันมีสารพิษเด้อพี่น้อง แม่ค้าห่าลางคนเพิ่นเอาไปเฮ็ดแบบว่าเพิ่นฟ้าวขายเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันได้จืดดีนะพี่น้อง ล้างส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ค่ะ สองสามน้ำคือเฮาล้างนี่ เพิ่นก็เอาขึ้นไปนึ่งขายให้ลูกค้าแล้วเนาะ บัดนี้มันก็เลยแบบเกิดการเบื่อ เกิดการเมาเนาะค่ะ ที่ว่าหลายๆ คนเพิ่นกินกอยแล้วเพิ่นเมาเนาะ มันต้องแช่โดนอีหลีพี่น้อง ต้องล้าง ต้องแช่โดนหลายน้ำอีหลีเนาะค่ะ ให้จืดสนิทพู้นเด้อ จั่งสิกินได้ นี่ค่ะ ต้องเอามาล้างอีก กะละมังที่สอง แผ่นกอย อ่อนเสมอกันทุกแผ่นเลยพี่น้อง อ่อนเบิดทุกแผ่น งามคัก เอ็มนั่งเฮ็ดอยู่นี่ เอ็มก็ยังอยาก นี่ งามขนาดพี่น้อง แผ่นกอย ยามเฮาเอาไปนึ่งมันก็ กว่าสิฮอดน้ำสุดท้ายเนาะ เอาไปนึ่งมันก็สิม้วนสิพันใส่กันเนาะค่ะ แถวบ้านเอ็มเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดเนาะค่ะ เพิ่นพาเฮ็ด ก็บ่กล้าไปซื้อกินคือกันเด้พี่น้อง คันบ่ฮู้แหล่งที่มาที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ตามตลาด กอยนี่เป็นอิหยังที่แบบคันเฮาบ่รู้แหล่งที่มานี่มันเสี่ยงคักอีหลีเด้อพี่น้อง อันนี้คือเหลืองดีแท้ เนี่ย กอยข้าวเหนียว กอยข้าวเหนียว ส่วนมากแล้วแถวบ้านเอ็มสิมีแต่กอยข้าวเหนียวนี่ล่ะค่ะ สีเหลือง
หัวน้อย หัวน้อย
สีเหลืองคัก นี่ เอา สาวล้าง สาวยายรำ ล้างกวนใส่น้ำ สาวล้างแบบนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปล้างอีกกะละมังหนึ่ง อีกน้ำหนึ่ง แล้วก็จั่งค่อยสิได้แช่ไว้คือเก่านะคะ แช่ไว้ข้ามคืน มื้ออื่นเช้าวันที่ 26 เฮาก็จั่งสิมาล้างอีกเนาะค่ะ นี่เอามาล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะค่ะ
ล้างน้ำนี่แล้วเฮาก็สิแช่ไว้บัด
แช่ใส่กะละมังใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวซาวขึ้นจากน้ำนี่ก่อน ก็สิแช่ข้ามคืนเนาะค่ะ นี่แหละวิธีการล้างของยายรำเนาะ เพิ่นก็สิซาวไปซาวมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ก็น้ำนี่แหละ
แต่เฮาข้างล้างบ่อย ล้างหลายน้ำซื่อๆ บ่ได้เหยียบได้หยังเด้อค่ะ นี่ อันนี้เป็นน้ำสุดท้าย น้ำแช่แล้วค่ะ เอามาใส่กะละมังนี่ก็คือแช่ไว้แล้วเรียบร้อย เที่ยวล้างเที่ยวแช่ไว้แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อาจสิซ้ำๆ กันแหน่จักหน่อย แต่ว่าเฮาสิละเลยบ่ได้เลยเด้อค่ะ ต้องเฮ็ดทุกมื้อเช้าแลง เวลายายรำเพิ่นไปเอากอยแต่ละรอบ คือไปเอาแล้วก็ต้องแบบพัก ทิ้งช่วงพักก่อนจักหน่อย เพราะว่าให้เอาซุมนี้ขึ้นน้ำแล้วก่อนจั่งไปเอาใหม่จั่งซี้แหมพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีเวลาเฮ็ด แล้วก็มันก็ต้องได้ล้างได้ครัวอยู่นี่ล่ะ ไปไสบ่ได้เบิดมื้อเนาะค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เต็มกะละมังเลย งามเนาะ สีเหลืองดีดี ก็เอากะละมังปิดไว้คือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าเฮานี่ล่ะ เฮาสิแช่ไว้ข้ามคืน ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ ล้างกอยไปนำกัน มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ